พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม คำพยานชีวิตโดยคุณลอร่าคูน คอนเนตทิคัส สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องตอนจบ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมฮาบากุกบทที่สาม ข้อ สิบหกถึงสิบเก้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สาม ข้อสอง แต่เรารู้ว่าเมื่อพระองค์จะเสด็จมาปรากฏนั้น เราทั้งหลายจะเป็นเหมือนพระองค์ เพราะว่าเราจะเห็นพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็นอยู่นั้น คุณลอร่าคูนเป็นพยานว่า
น้องสาวของดิฉันมักจะพลิกไปด้านหลังหนังสือเล่มใหม่ เพื่อดูว่าเรื่องราวจะจบลงอย่างไร แต่ไม่ใช่สำหรับดิฉัน ดิฉันชอบเข้าไปในโลกของตัวละคร และร่วมเดินทางกับพวกเขา ดิฉันไม่สนใจที่จะรู้ว่าสิ่งต่างๆจะจบลงอย่างไร ดิฉันไม่สามารถพูดแบบเดียวกันกับชีวิตของดิฉันเองได้ ดิฉันอยากรู้อนาคต อีกไม่นานลูกคนสุดท้องของดิฉันจะโตเป็นผู้ใหญ่ หลายปีที่ผ่านมา การเป็นแม่ทำให้ดิฉันมีเป้าหมาย จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อบทบาทความเป็นแม่สิ้นสุดลง พระคัมภีร์ฮาบากุกช่วยให้ดิฉันมีสันติสุขในพระเจ้า ฮาบากุกคร่ำครวญถึงความรุนแรงและความพินาศที่อยู่รอบตัว สถานการณ์ของเขาไม่เปลี่ยนแปลง แต่ในตอนท้ายของพระคัมภีร์เล่มนี้ ฮาบากุกมีสันติสุข อะไรทำให้เกิดความแตกต่าง พระเจ้าบอกกับฮาบากุกว่า เรื่องราวจะจบลงอย่างไร ดิฉันจินตนาการว่าพระเจ้าตรัสว่า ฮาบากุก อย่ากังวลเลย เรามีแผนการเพื่อเรื่องที่จะเกิดขึ้น ทุกอย่างจะจบลงด้วยดี การรู้แผนการของพระเจ้าสำหรับอนาคต ทำให้ฮาบากุกเกิดความเชื่อในอำนาจอธิปไตยของพระเจ้าอีกครั้ง ความสับสนและความกลัวทำให้หัวใจของฮาบากุกหายไป ดิฉันไม่รู้ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แต่จากพระคัมภีร์ฮาบากุก พระเจ้าได้สำแดงให้ดิฉันเห็นว่าสิ่งต่างๆจะจบลงอย่างไร วันหนึ่ง ดิฉันจะถูกสร้างใหม่ตามแบบอย่างของพระคริสต์ และจะอยู่กับพระองค์ตลอดไป ข้อคิดสำหรับวันนี้ ในเวลาที่ไม่แน่นอน ข้าพเจ้าจะมอบอนาคตไว้กับพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน มอบอนาคตไว้กับพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงสำแดงพระสิริสูงสุดแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงช่วยให้วางใจในแผนการอันดีของพระองค์เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ